ตรูตรูดูตรูดูตูสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง บี แอนด์ บี Channel นะครับผมก็อยู่กับน้องอาร์ตครับ ในช่องคารุมยู นี่เขาก็ผันตัวเป็นสตรีมเมอร์ที่เรียบร้อยนะอยู่พี่บูมนะครับบูมซ่าตาลิบัน ครับผมเราจะไปเปิดกล้องหน้าเลยนะครับ เอมาถึงแล้วครับกับวันนี้ครับผมมาไปนิเทศสารสัมพันธ์ครั้งที่สิบสี่นะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมว่าไป้กับพี่เล็ก
โอ ครับผม
พี่แป้งนะครับพี่ทิวแล้วก็พี่บูมนะ
ที่
เฮ้ยพี่พี่อาร์ตนะครับผมว่าทิวอยู่โน่นนะก็เดี๋ยวเรากำลังรอรถนะครับตอนนี้ก็กำลังเช็คชื่อนะครับว่าคนมาเยอะหรือเปล่าส่วนผมว่าตอนแรกว่าจะไม่ไปนะครับเพราะว่าไม่สบายแต่ว่า เสียดายเงินครับก็ต้องไปหกร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมดูครับ rim light ของเลสนะครับ
ริมไรเที่ยอะไร
ดูครับเอ้านี่ไงเสียงมันเข้า rim light
มันต้องห่อหลังสิเออ
เอาบอก ครับผมก็ตอนนี้เราก็กำลังรอรถนะครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อี พี นี้เราอาจจะทำเป็น part นะครับเพราะว่า ว่ายังไม่ทันเปิดคลิปเลย
ลาไปก่อนครับทุกคน
ครับผมแรงนะสวัสดีครับตอนนี้นะครับเรากำลังรอรถประมาณเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีแล้วครับรถก็ยังไม่มานะครับท่านผู้ชมคนก็
โดนรถบิด
โดนรถเบียดจริงๆนะครับน้องอาร์ตบอกนะครับ บอกเลยว่าเบียดจริงนะ ตอนนี้เรากำลังรอท่านผู้ชมทุกคนนะครับมา ถามเบลนะครับเบลตื่นนะครับวันนี้
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วนะครับผมแล้วก็พี่แฟงนะครับตื่นนะครับ โอ้เดินผ่านกล้องไปเลย อ่าพี่แกบอกให้หมดเลยนะครับครับผมว่าจะไปนั่งชิลกันก่อนนะครับผมว่าชอบเลยหมดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เราด้วยนะ เจอกันซีซั่นหน้า เฮ้ยใครจะสามร้อยแล้วขอหน่อยครับผม let's go ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมรถมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็มาแล้วครับน้องอาร์ตกับบิเลสมาเมื่อกี้ครับเฮ้ยลืมเอาลืมมาเป็นหกสิบเฟรมว่ะ ความตื่นเต้นของวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับพี่เบล เฮ้ย แบ็กเมย์ไปเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมก็ไปกันเลยครับไปเก็บของเก็บของนะครับผม ไปกันเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้เราก็นี่ครับมีลำโพงตอนนี้เรากำลังไปนะครับเดินทางครับผมว่าคนยี่สิบสามท่านนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตก็เจอกันนะครับท่านผู้ชมครับผมเจอกันสัปดาห์หน้าครับผมว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ไปนั่งรถชิวๆกันครับผม อันนี้แบนหวังนะครับวันนี้ไม่มีหน้าตาในคนเดียวเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยเข้ามาเนาะ
ไม่รู้ครับเจอในนี้
เฮ้ยกูขอ
เอาไป
เออไปนั่นแหละไอ้ ครับผมว่าไปแล้ว
มาทางไหน แมนนี่กับอังเปาเต็มตัวไปเลย
มานั่งหล่อๆได้ใจเธอคิดใจใจดูสิดูสิ มันเขินนะเธอมันเขินนะเธองูงี้ แล้วพี่เดินมาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มีใช่มี มานั่งหล่อๆในใจเธอคิด
จากนั่งรถเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงนะครับผมก็มาถึงจริงๆน้องอาร์ตแบบสุดยอดเลยตอนนี้เราก็มาถึงพญาเต่างอยนะครับจังหวัดจังหวัดแล้วมุกดาหารหรือสกลนครก็ไม่รู้นะครับผมก็เราจะไปหาเข้าห้องน้ำแล้วเราก็ไปถ่ายภาพกับพี่ รับเป็นตากล้องครับผม
ของสาขาครับกับพี่พี
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าน้ำกันก่อนนะท่านผู้ชมไปแล้วเราจะถ่ายภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ท่านผู้ชมครับผมไปกันเลยครับ let's go คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับเป็นสาขานิเทศศาสตร์ของเรานะครับคนแบบเยอะมากเลยนะ คนเยอะนะครับผมเราก็กำลังเดินทางไป บูชาแล้วก็เคารพสักการะบูชาไหว้ของพญาเต่างอยนะครับผมไปกันเลยครับ นี้ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศของภายใน เต่างอยนะครับผมก็เราก็แยกกับเพื่อนหลายท่านเลยนะครับหายไปไหนคนหมดไม่รู้ว่าไงเจอแล้วนะครับเราก็กำลังจะไปหาพวกนู้นพวกนี้นะครับผมเพื่อไปทางข้างในนะฮะก็ บรรยากาศดีครับตอนนี้ก็สภาพดีแล้วก็รับบทเป็นตากล้องของสาขาเรา ครับผมแล้วก็เจอบูมเจออะไรนะครับผม เพราะว่าอยู่ว่า เดือนมาแล้วก็ไม่รัวกันเลยครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวไปครับ ได้ครับผมก็ เพื่อนเราก็มาแล้วทำไมไม่รัวเลยครับก็ ไปไปถ่ายอาจารย์หญิงอยู่ครับผมอ๋ออันนี้มาซื้อแว่นตาดำเหรอ โอเคครับซื้อแว่นตาดำนะครับผมอันนี้ผมซื้อแล้วนะครับนานแล้วนะครับที่พี่เจใช้แสดง เอ็ม วี นะครับผมก็กี่บาทห้าสิบบาทใช่ไหม น้องอาร์ตมีอันนั้นไปขายไหมไอ้เข็มขัด ได้เหรอ กี่บาท ร้อยหนึ่งโอ้โหมาได้ของฝากนะครับหนึ่งร้อยบาท <laughs> เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด ครับผมก็ไปชื่นชมบรรยากาศนะครับผมไป let's go สำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานภูมิพลนะครับผม บรรยากาศก็เย็นดีมากครับผมส่วนพวกน้องๆก็ถ่ายรูปกันแล้วนะครับน้องก็มาถ่ายให้น้องๆกันนะครับ แล้วก็เดินนะครับบรรยากาศถามว่าดีไหมครับผม เย็นสดชื่นมากครับ มาหนาวมาก บรรยากาศพอดีครับไม่มีไม่คำว่าร้อน มาก นะครับบรรยากาศสุดยอดเลย เอาเด็กไอ้เหี้ยตอนกองกัน ครับทุกคนครับเด็กเทพก็เจ๊ดีเจ๊ดี
ตอนตอนตอนผมไทยผมมีลม พอไทยผมมีลมเลย
ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวรูปภาพจะมาตามอีกทีนึงนะครับผมก็ ส่วนมากเราอาจจะไม่ได้ถ่ายภาพภาพถ่ายมากมายเพราะว่าติดการถ่ายภาพให้สาขานะครับผมก็ส่วนมากอยากได้ของเล่นนะครับผมเพราะของเล่นเยอะแยะเลย ครับผมนี่เป็นคารมยูนะครับถ่ายด้วย เราอาจจะไม่ได้อ๋อ ครับผมก็เซ็นเซอร์ไปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางต่อนะครับเพื่อไป ราชภัฏสกลนครนะครับผมเพื่อไป ทานข้าวเที่ยงนะครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมต่อนะครับผม Let's go ครับผมตอนนี้เราก็ถึง สกลนครแล้วครับผมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับผม อ่านี่ครับมาต้อนรับเรานะครับผมเราไปลงทะบงทะเบียนแล้วเราก็เจอกันในงานกันเลยผม Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วก็ทำพักทานอาหารทานกับข้าวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นไก่ ไก่กะเพรา อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลาน่ากินน่ากินกว่านี้เยอะเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยครับผม Let's go นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้เราก็มาถึงราชภัฏสกลนครนะครับผมแล้วก็พักประทานอาหารกินข้าวกันนะครับผมก็ ใช่ครับ ถามว่าเราเล่นไหมนะครับ กูเล่นแต่พี่ไม่เล่น อ่าเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรนะครับ เราก็ตั้งใจเชียร์น้องๆครับปีนี้ ตั้งใจดูครับ ใช่ครับตั้งใจดูครับเรา ครับผมเจอกันนะครับการเปิดพิธีแล้วก็การเล่นนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเช็คอินกับมหาลัยอะไรอื่นนะครับผมก็ไปแล้วเป็นเล่นกิจกรรมนะครับต่อไปครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับเราไปเล่นกิจกรรมเลยครับผม Let's go
โอเคหมดเวลาแล้วครับหมดเวลา สามสองหนึ่ง เปลี่ยนคู่แล้วเปลี่ยนคู่
หัวสาวเพลงสาวเพลงพร้อมเพรียงกัน แล้วผมกลับปรับตัวเสียให้ทันเออเออเออแล้วผมกลับปรับตัวเสียให้ทัน
น่าจะมาจากราชภัฏศรีสะเกษหรือเปล่าครับ อ่าแม่แล้ว โอเค
ภูมิลำเนา
ภูมิลำเนา
คนไหนคนไหนชี้เพื่อนเลยชี้เพื่อนเลยเพื่อนปิดป้ายด้วยครับเพื่อนปิดป้ายเพื่อนปิดป้าย
เราก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้เรากำลังรอรถเพื่อไป โรงแรม สถานที่พักของเรานะครับผมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ เข้าที่พักนะครับผมของ ราชภัฏทุกราชภัฏเลยนะครับผมแล้วเราก็จะมีงาน Dream Night ตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมครับก็ รอนี่ครับรถมาแล้วนะท่านผู้ชมครับผมกำลังขึ้นรถแล้ว Go let's go
พันไปอีกทีคือได้ค่ะโดน
แล้วก็ขึ้นรถอยู่ที่เรียบร้อยนะครับผมเรากำลังไป โรงแรมนะครับผม Let's go แล้วครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมนะครับผมห้องพักของเรานะครับผมก็มีสามเตียงครับเตียงนอนสองนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับมานอนกับบูมนะครับผมผมก็กำลังอาบน้ำอยู่ก็ แล้วเราไปชำระร่างกายแล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่เลย Let's go แจ๋วครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วก็ขึ้นห้องพักไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ ลงห้องพักอีกทีนะครับแล้วตอนนี้เพื่อนๆเรากำลังกินแล้วก็สังสรรค์กันอยู่ ลืมถ่ายไปครับท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไร
เอ๊ะเซนเซอร์หน่อย
ก็เมาแล้วท่านผู้ชมก็ทุกคนก็เมาไปหมดแล้ว เราก็ไม่ได้กินนะครับผมกินน้อง เหล้าขาวนี่ บูมมาให้ความเท็จครับท่านผู้ชมอ่าเรียบร้อยลง YouTube นะ เออถ่ายคลิปเมื่อเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้า ตั้งแต่เมื่อเช้าเลย ครับผมก็ไปกินสังสรรค์กันต่อครับ let's go หมูยอหมูยอ
อ๋อ เฮ้ยยาคนอ่ะ
อันนี้ฝากถึงฝากถึงเบลตอนที่ยังไม่เมาเด้ออันนี้คือตอนที่มึงเมาเด้อเพื่อนก็แบบว่าจะเป็นประมาณนี้ตาเยิ้ม ตาเยิ้ม เอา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 
ไม่ได้เตยอ่ะกูก็ต้องไปเต้ย เออข้าจะสุดท้ายค่ะ
บัวให้ห้าบาท
ปิดกองครับปิดกอง
บอกบอกพี่บอกบอกแฟนในเบลมาเอาเด้อ เอาละครับต่อไปก็จะเป็นตาของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็จะไปดู เรียนนะไปจะไปดูแล้ว go
โอ้แล้วครับท่านผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรมากก็พอดีคลิป ของ การแสดงละครนะครับเราไม่มีก็ดู ถัดไปของหลังงานเลิกเลยนะครับ Let's go.
ผมไม่เมา
เมายังมาสั่นอาจารย์เต้ย
ผมยังไม่เมานะผมยังรูปหล่อเหมือนเดิม
อ่าพวกนี้บวม
แต่หน้าไข่มากเลย พวกนี้กูไม่มีเสียงแน่นอนหนู
สภาพ อันนี้อันนี้คือบูมบูม
แรงมากเลย
ไม่ไม่แรงครับ
อายุเทิงน้องอยู่ตลาดเอียงกันลงกันลงเดียงกันลง อายเดียงเด้อน้องเดียงเด้อน้องเดียงเด้อ มันเสือคุณแม่ ยามลมมัน มันหนาวมัน ตอนเอาเด้อเดียวดา เอาพี่ชนะโรงแรมเก็บเก็บหน้าเวทีให้หน่อยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับเธอเมื่อกี้
สนุกมากเลย
เออครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการปิดปฐมทัศน์ของรอบที่หนึ่งวันที่หนึ่งของ เอ่อนิเทศศาสตร์สัมพันธ์นะครับ ครั้งที่สิบเท่าไหร่วะ สิบสี่มั้ง
อืมไม่รู้
ไม่รู้ลืม ก็ปีหน้าจะเป็นกาฬสินธุ์นะครับ ต่อไปคลิปต่อไปเรารอติดตามชมนะครับ เป็นคลิป วันที่สอง
สอง
วันที่สองครับ ไปประกาศรางวัลนะครับ เราจะไม่ได้ไม่รู้ไม่บอกนะครับ ว่าได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะไปลุ้นดูแล้วก็ เราจะมีคลิปเที่ยวนะครับ เที่ยวที่ไหนบ้างครับ ผาเด่นกับ
กับที่ไหนอีก
พระนครพนมนะครับ
นะ
ครับผม let's
พระนครพนม
ใช่ ครับผม let's go let's go
Let's go.